จัดไปครับ 3 ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ หน้าช่องที่วางไว้ให้ครับอาจจะวุ่นวายครับ แต่ว่าในครอบครัวครับช่วงการอาจจะไม่มานะครับ แต่ว่าตัวนี้ 20K ที่วางไว้ 2 ตัวนะครับก็ยังมาครบเต็มระบบกันเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกัน นี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเน้นให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน หรือว่าพี่ไหนนะครับที่ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ @mf08 มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมี 3 คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กับเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นการโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่ลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างด้านคิโรนาครับวันนี้เปิดบ้านด้านลาโยบาเยกาโนครับคุณครับให้มองทางเจ้าบ้านคิโรนาได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันครับเพราะว่าเจอกันมา4เกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งด้านคิโรนาครับเก็บชัยไปได้ถึง3เกมเลยครับแล้วก็เสมอ1เกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝั่งด้านคิโรนาครับเปิดบ้านชนะไปได้3-0เลยแล้ววันนี้ครับฟอร์ม5เกมหลังสุดของคิโรนาครับอาจจะไม่ค่อยดีครับแต่ว่าวันนี้ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับและเกมในบ้านเนี่ยเขาเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับแตกต่างด้านลาโยบาเยกาโนครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับ5เกมหลังสุดครับเก็บชัยได้แค่เกมเดียวครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึง3เกมเลยและกำแพงวันนี้ครับเปิดแข้งด้านคิโรนาครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวครับไหลไปที่ครึ่งควบลูกครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าคิโรนาครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่คิโรนาได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านด้านเกตาเฟ่ครับก้าวไปมองทางเจ้าบ้านบาร์เซโลนาได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยครับคู่นี้เหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมา5เกมหลังสุดเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาครับแต่ส่วนมากครับจะเป็นทางด้านบาร์เซโลนาครับชนะซะมากกว่าครับก็เจอมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายที่บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง4-0เลยแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นของทางด้านบาร์เซโลนาครับต้องบอกว่าวันนี้อยู่ครบเต็มระบบกันเลยนะครับวันนี้ครับบาร์เซโลนาครับต้องการ3แต้มครับเพื่อจะได้ทิ้งห่างจากทางด้านเรอัลมาดริดไปครับแตกต่างเกตาเฟ่ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับ5เกมหลังสุดหาชัยชนะไม่ได้เลยครับวันนี้ครับกำแพงครับเปิดแข้งหน้าบาร์เซโลนาครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าบาร์เซโลนาครับมีให้แน่น1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่คาราบาวครับอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดบ้านด้านเวสต์แฮมครับผู้ได้มองทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าบอลคาราบาวอย่างนี้ครับลิเวอร์พูลไม่น่าปล่อยอย่างแน่นอนครับผมมองว่าลิเวอร์พูลครับยังไงครับวันนี้ก็ต้องเอาครับอาจจะมีการ rotation นักเตะเป็นบางส่วนครับแต่ว่ากองหน้า3ตัวครับก็จะเป็นทางด้านโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับลุยดิอาร์ตครับแล้วก็ดาวินนูเยสครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอนครับแต่ต่างจากเวสต์แฮมครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีครับ3เกมล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับเชลซีมาถึง3-0เลยแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับของทางด้านเวสต์แฮมครับมองว่าวันนี้ครับคุณนักเตะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้และ head to head ที่เจอกันมาครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยสรุป3ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านคิโรนา บาร์เซโลนาแล้วก็ลิเวอร์พูลครับจัดให้ 3 คู่แบบเน้นๆกันไปเลย หรือว่าพี่นะครับที่เราทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ